ฮันแน่ฮันแน่หิวอะเด้งั้นสั่งอะไรมากินแซะต้องนี่เลยแอป Delivery อยากกินอะไรก็แค่กดสั่งปุ๊บ จะไกลแค่ไหนก็มาส่งปั๊บเลยอะ ฮ่าฮ่าฮ่าเติมซอสสักหน่อยจะได้มีรสชาติอ้าวหมดซะงั้น ไปเอาขวดใหม่มาแซะ โอ้โห นอกจากซอสจะหมดแล้วเนี่ยทำไมข้าวของพร้อมใจกันหมดทั่วหน้าแบบนี้เลยล่ะ เฮ้ย เอาอาหารเจ้าแมวก็หมดแล้วเนี่ย โอ้ย ใจเย็นนะลูก ใจเย็นก่อนนะ อย่างเย็นต้องออกไปซื้อของแล้วล่ะ ลุยเลยยา
ใจเย็นพ่อหนุ่มไม่ต้องลำบากขนาดนั้นใช้แอป Delivery เนี่ยสั่งของมาสิ
หมอแอป Delivery ที่ใช้สั่งอาหารเนี่ยนะ สั่งซื้อของได้โอ้จริงเหรอ
<laughs> ยังไม่รู้ละสิ งั้นมาดู TIC TAC TECH วันนี้ก่อนเลย จะได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้แอป Delivery เนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมข้าวต้นสมบูรณ์ครับ
จีน่าณชลัยพัฒโนไทยค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี
TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี
เราจะพาคุณผู้ชมทั้งครอบครัวนะครับไปรู้จักเข้าใจและก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเราเพื่อทุกคนจะได้ทันโลกอย่างอุ่นใจและก็ปลอดภัยยังไงล่ะครับ อุ๊ยขอพี่ข้าวรับโทรศัพท์หน่อยนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อได้ครับเข้ามาเลยครับ
เอ๊ะ ใครจะมาเหรอคะพี่ข้าว
เดี๋ยวจีน่าก็รู้เองครับ มาแล้
อ๋อ
ว
ที่แท้พี่ข้าวก็สั่งอาหารเดลิเวอรี่มานี่เอง โอ้โห สั่งมาเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับแน่นอนสิในช่วงที่โควิด -19 ระบาดแบบนี้นะครับการจะออกไปนอกบ้านมันก็อันตรายใช่ไหมพี่ข้านะครับก็เลยต้องพึ่งเจ้าแอปพลิเคชัน Delivery ในการสั่งอาหารมาแบบนี้เนี่ยสั่งมาเผื่อจีน่าด้วยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
หลายคนอาจจะกำลังงงอยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเจ้าแอป Delivery เนี่ยสามารถสั่งซื้ออะไรได้บ้าง
คุณผู้ชมครับแอปพลิเคชัน Delivery เนี่ยไม่ได้มีดีแค่สั่งอาหารครับแต่ยังใช้ให้ไปซื้อของอย่างอื่นที่เราต้องการได้ด้วยยิ่งยุคที่ต้องเสี่ยงออกไปเจอโรคระบาดแบบนี้เนี่ยเข้าท่าสุดๆไปเลยนะแต่ ครับการใช้แอป Delivery ไปซื้อของให้เราแบบนี้เนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่าเราออกไปซื้อด้วยตัวเองเนี่ยจริงหรือเปล่าต้องมาลองใช้ดูกันสักหน่อยแหละครับ วันนี้ครับเราจะให้2ครอบครัวนี้มาลองใช้แอปพลิเคชัน Delivery สั่งของตามที่ทีมงานกำหนดให้ถูกต้องครบถ้วน โดยทั้งสองครอบครัวครับจะเลือกใช้แอปพลิเคชันใดก็ได้ แต่ครอบครัวไหนที่สั่งของได้รวดเร็ว ถูกต้องแล้วก็คุ้มค่าที่สุด จะเป็นผู้ชนะไปครับ เอาละสิ งานนี้แค่ไวอย่างเดียวไม่พอนะ แต่ต้องรอบคอบด้วยนะครับ 3 2 1 เริ่มภารกิจ เอาละครับ ตอนนี้ทีมงานก็ได้เชิญทั้งสองครอบครัวครับ ให้เข้ากลุ่มไลน์โอ้โห พอเห็นรายการของทั้งสองบ้านก็ไม่รอช้าครับ รีบเข้าไปหาในแอป Delivery ทันที มาดูที่บ้านคุณพ่อกี้ครับ
นี่ไงแพ็คเออนี่
เริ่มหาหมูบดก่อนเลยนะครับ
ซื้อไหนดิ
ติดมันแพ็ค500 กรัมพอดีเลยปุ๊บป่ะ
มาเปิด
ต่อไป
เจอแล้วครับ ไม่รอช้ากดใส่ตะกร้า ขึ้นนำไปก่อนแล้ว ทีนี้มาดูทางฝั่งของบ้านแม่วาวกันบ้างครับ
เนื้อหมูบดเนื้อหมูบดเอาไหนดิ
เริ่มหาหมูบดก่อนเหมือนกัน นี่นัดกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้เจอแล้ว500เจอแล้วนี่ไง
เออจริงจริงจริง
เจอแล้วครับ เยี่ยมมากเลยครับ
แจกกันเปล่าหรือไหม
ดีดีดี
เกิน200อยู่แล้ว
มามี award อยู่ award ได้ลด100อันนี้ดีกว่า
อันแรกอะที่เลือกไปอะมันหายไปหมดเลย
เหมือนฝั่งพ่อกี้จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ
อีกร้านคือเหมือนว่าร้านที่เลือกล่าสุดมันจะขึ้นอยู่เหลืออยู่ร้านเดียว อ๋อแต่ร้านอื่นๆก็หายไปที่เราเลือกตอนแรกเข้าใจว่ามันอยู่ในตะกร้าหมดแล้วเลยต้องกลับมาใหม่
ต้องหาใหม่หมดเลยครับ
แต่ว่าบางร้านคือถูกแต่ว่ายังไม่ส่งตอนนี้ค่ะส่งเที่ยงอย่างเงี้ย
เหมือนจะเจอปัญหาเหมือนกันครับ เจอร้านที่ราคาถูก แต่ว่าดันจำกัดเวลาส่งซะงั้นครับ เฮ้ยน่าเสียดายจริงๆครับ
ขาด พวงมาลัยอย่างเดียว
อืม
เออใช่
พวงมาลัยอะไร
ร้านเมื่อกี้ไง
โอ้โหฝั่งบ้านฮอกกี้เนี่ยเหลือแค่พวงมาลัยเหมือนกัน
ฮัลโหลครับน้อง ฮัลโหลพี่จะถามว่าน้องวิ่งผ่านตลาดไหมพี่จะฝากซื้อของเดี๋ยวพี่จ่ายพิเศษให้พี่อยากจะได้พวงมาลัยมีร้านแถวนั้นไหม พวงมาลัยดอกดาวเรืองสักพวงหนึ่งแล้วเจกันเล็กๆกับที่เขาไว้ไหว้พระสักอันนึง
คุณพ่อกี้มีการขอให้ไรเดอร์เนี่ยแวะซื้อพวงมาลัยด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะเนี่ย
ไม่ได้กัน
Small order อ๋อไอแอปนี้มันจะมี small order เอาแอปที่มันไม่มี small order ดิ
สั่งน้อยก็ไม่คุ้มค่าส่วนต่างครับเอายังไงดีทีนี้
ไม่ทราบว่าผ่านร้านพวงมาลัยด้วยไหมคะจะฝากซื้อด้วยค่ะ
คุณแม่ตัดสินใจฝากซื้อกับไรเดอร์บ้างครับเพราะไม่ไหวกับค่าส่วนต่างจริงๆมาถึงแล้วครับไรเดอร์ของคุณพ่อกี้มาถึงก่อนเลย
อ๋อครับผมหมูสับอาหารแมว ไม่มีพวงมาลัยเลยเหรอครับ
เอาแต่ปรากฏว่าเขาหาซื้อพวงมาลัยไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าต้องมาหาพวงมาลัยต่อนะครับ
ไม่ได้อ่ะมีผ่านตลาดหรือผ่านอะไรไหมน้องเดี๋ยวพี่จ้างพิเศษนิดหน่อยได้นะครับเดี๋ยวพี่จ้างอีก10 บาทเดินให้พี่หน่อยละกันขอบคุณนะครับ ครับผม รถเรากำลังมาแล้ว
แอปขึ้นตำแหน่งไรเดอร์ที่กำลังจะมาส่งแล้วครับ
เมื่อกี้ไรเดอร์โทรมาค่ะไรเดอร์บอกว่าแจกันที่สั่งไว้น่าจะหมดอะค่ะเพราะหาไม่เจอ ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวถ้าเขาไปดูพวงมาลัยเนี่ยให้ช่วยดูแจกันให้ด้วยค่ะ
เอาแจกันหมด ฝั่งคุณแม่วาวเนี่ยตอนนี้ก็ลุ้นกันน่าดูเลยครับว่าไรเดอร์จะหาแจกันเจอไหมนะครับ
กลายเป็น 11 โมงแล้วอะ
เดินไปเรื่อยๆอะ
เดี๋ยวก่อนดีมาแล้วนี่ไง
นี่ไง
ไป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 เร็ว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 
ไรเดอร์บ้านคุณพ่อกี้มาถึงแล้วครับ ถึงกับวิ่งออกไปรับเลยนะครับเนี่ยแม่ร่าเริงเชียวนะ
มาแล้ว
ในที่สุดครับไรเดอร์บ้านแม่วาวก็มาส่งแล้ว
เย้ได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาสรุปภารกิจกันอีกทีครับ ฝั่งครอบครัวพ่อกี้ครับ ได้สิ่งของครบถ้วนแล้วด้วยเวลา 47 นาที และใช้เงินไปทั้งหมด 366 บาท ในขณะที่ฝั่งครอบครัวแม่วาวครับได้สิ่งของที่ไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะหมูบด 3 แพ็ครวมกันแค่ 498 กรัมเท่านั้นแม่แถมยังใช้เวลาถึง 1 ชั่วโมง 23 นาที ใช้เงินไปแค่ 201 บาทเท่านั้น ระหว่างฝั่งบ้านพ่อกี้กับแม่วาวใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ ฝั่งหนึ่งก็ซื้อของได้คุ้มเวลาครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ซื้อได้คุ้มราคา ผลเลยออกมาเป็นเสมอกันไปครับ
แอปก็ใช้ง่ายนะครับ ก็สะดวกและรวดเร็วดี แต่ปัญหาอาจจะแบบเหมือนว่าอาจจะตอบโจทย์ลักษณะที่ว่าซื้อของเล็กน้อย ชิ้น 2 ชิ้นอย่างเงี้ยเหมาะสมครับ แต่ถ้าจะซื้อทีมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสม เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบหลาย ๆ ร้านค้าเงี้ยถ้าอยู่ในร้านค้าเดียวกันเนี่ยเหมาะสม
ก็ถ้าเกิดของที่เราใช้แบบฉุกเฉินก็น่าจะโอเคอะค่ะ แต่ถ้าให้เลือกหลาย ๆ อย่างเหมือนไปซูเปอร์จริงๆก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
มันก็คุ้มกว่าที่เราจะขับรถออกไปซื้อ อาจจะบวกกับค่าจอดรถและค่าน้ำมันก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับที่ขนส่งเขาเข้ามาขนส่งมาให้
แอปพลิเคชัน Delivery ทุกวันนี้ครับทำอะไรได้มากกว่าสั่งอาหารบ้าง มาดูกัน อย่างแรกครับ สั่งซื้อของได้ ทั้งจากในร้านค้าทั่วไป หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ อาหารทะเล ของใช้ในครัว เครื่องเขียน อุปกรณ์กีฬา ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เลือกซื้อให้มาส่งกันที่บ้านได้ครับ นอกจากสั่งของให้มาส่งเราได้แล้ว ยังมีบริการที่เรียกให้เอาของหรือพัสดุไปส่งยังปลายทางได้ <laughs> หรือถ้าต้องการเดินทางเราก็กดแอป Delivery เนี่ยแหละครับ เพื่อเรียกรถให้มารับถึงที่ นอกจากมารับได้แล้ว บางแอป Delivery เนี่ยยังเรียกให้คนขับมาขับรถให้เราได้ด้วยเพื่อเวลาที่ฉุกเฉินจู่ๆก็มีเหตุให้ขับรถกลับเองไม่ได้กระทันหันก็ทำได้ครับ และก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจองตั๋วสถานที่ต่างๆ จองโรงแรม หรือแม้กระทั่งเรียกแม่บ้านทำความสะอาดก็มีนะครับ และนั่นก็คือบริการอื่นๆที่แอป Delivery เนี่ยทำได้ นอกจากการส่งอาหารที่พยายามให้ผู้ใช้อย่างเราครับ ใช้บริการได้ครบจบในแอปเดียว ทั้งนี้เวลาที่เลือกใช้ก็อย่าลืมครับคำนวณเรื่องความคุ้มค่า ความปลอดภัยเป็นสำคัญด้วยนะครับ
โห การใช้งานแอปพลิเคชัน Delivery เดี๋ยวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆจริงด้วยนะคะพี่ข้าว
ใช่แล้วล่ะครับ นับวันเนี่ยเทคโนโลยียิ่งก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ใช่ว่าสะดวกแล้วเราจะใช้เทคโนโลยีได้แบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่เราต้องระมัดระวังด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปฟังคำแนะนำจากพี่อนุพงศ์นะครับจากสคบที่เป็นผู้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนเกี่ยวกับการใช้สินค้า และก็บริการโดยตรงกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีพี่อนุพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเราควรที่จะมีข้อระมัดระวังอะไรในการใช้งานแอปพลิเคชัน Delivery บ้างไหมคะ
อันดับแรกนะครับ ตัวผู้บริโภคนะครับ มีหน้าที่นะครับ มีหน้าที่ ในการศึกษานะครับ ในการศึกษา รายละเอียด หลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไข ให้ชัดเจนก่อนนะครับ ถ้าอันไหนสงสัยไม่ชัดเจนไม่กระจ่างนะครับ ก็ต้องถามรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนทำความเข้าใจก่อน มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ต้องเก็บนะครับหลักฐานนะครับ เอกสารนะครับ เอกสารคืออะไรล่ะ การแชทไลน์นะครับ การ Messenger ถามในกล่องข้อความนะครับ หรือการคุยกันนะครับ การแคปหน้าจอนะครับ การเก็บข้อมูลเนี่ยจะเป็นสาระสำคัญมากนะครับ นี่คือหน้าที่ของทางผู้บริโภคครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานอย่างเราอะครับเกิดเจอปัญหาขึ้นมาเราจะต้องทำยังไงบ้างครับพี่
อันดับแรกก่อนนะครับ อยากจะให้ทางผู้บริโภคเนี่ยติดต่อไปที่ทางผู้ประกอบธุรกิจก่อนนะครับ เพราะที่เราเจอคือ ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีช่องทางในการติดต่อให้นะครับ มีช่องทางให้ผู้บริโภคเนี่ยในการพูดในการคุยในการถามนะครับ หรือในการรับฟังปัญหาหรือรับเรื่องร้องเรียนนะครับ ขอให้ติดต่อเข้าไปก่อน ร้องเรียนแจ้งให้ผู้ประกอบธุรกิจเขารับทราบก่อนนะครับ พอทำทางช่องทางนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเพิกเฉยนะครับ เงียบไม่ติดต่อกลับไม่แจ้งกลับ นะครับ ก็ รวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่ผมบอกในเมื่อกี้นะครับ ก็มายื่นเรื่องร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้ ยื่นในระบบออนไลน์ก็ได้นะครับ เข้าทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ แต่ในการกรอกเรื่องร้องเรียนนะครับ ก็มีหลักอยู่นิดเดียวครับว่า เวลาเขียนเรื่องร้องเรียนน่ะ เขียนให้มันสั้นและก็กระชับนะครับ เราไปซื้ออะไรนะครับ กับใคร ผ่านช่องทางไหน ราคาเท่าไหร่ ซื้อมาแล้วมีปัญหาอะไร สุดท้ายเรามีความประสงค์อะไรนะครับ นี่คือตัวอย่างลักษณะการเขียนเรื่องร้องเรียนในระบบออนไลน์ของทางสคบครับ
เรียกได้ว่าเคลียร์จบครบทุกประเด็นเลย ขอบคุณพี่ระพงษ์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ความรู้ดีๆ ไว้คอยระวังตัวแบบนี้นะคะ จีน่าเชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพไฮเทคอย่างแน่นอนค่ะ
ของใช้ในครัวที่ต้องซื้อเพิ่มมีน้ำมันน้ำปลาน้ำตาล ซีอิ๊ว ของใช้ในบ้านก็มีเช็ดชู่ยาสีฟันเช็ดชู่แบบม้วนแบบกล่องมีแล้วแต่ว่าซื้อเพิ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวหมด น่าจะครบแล้วนะ โอ้โห เยอะอย่างงี้เนี่ย แล้วใครจะออกไปซื้อเนี่ยภรรยาสุดที่รักก็ไม่อยู่ แต่ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเรามีนี่แอป Delivery สั่งของออนไลน์ได้ เราไม่ต้องออกไปยุคนี้ โควิดเราไม่ต้องออกเราให้ไรเดอร์ไปซื้อ กดสั่ง
พ่อ ช่วยแม่ยกของหน่อยเร็ว
แม่หยุดอยู่ตรงนั้นกันเลยอย่าเพิ่งเข้ามา
เฮ้ย ทำไม อะไรเนี่ยพ่อ
หยุดอยู่ตรงนั้นเลยแม่ออกไปซื้อของข้างนอกมาเจอคนเยอะแง่
ทำไมอ่ะ พ่อแสบตาไปหมดแล้วเนี่ย เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า
เกินไปอะแม่ไปซื้อของข้างนอกมา
พ่อรู้ไหม แม่เนี่ยมีสเปรย์แอลกอฮอล์อยู่นี่ เจลล้างมือแม่ก็ใช้แมสแม่ก็ใส่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
แม่ทำถูกต้องแล้วแต่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนอย่าประมาท
หยุด แสบขมคอไปหมดแล้วเกินไปอย่าเวอร์ โอ้ยดูนะคะคุณพ่อขา1 ชั้น 2 ชั้น เกินไปหรือเปล่าแสบคอไปหมดแล้ว ใครโทรมาอีกอะฮะ นัดกิ๊กหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฮัลโหลครับ อ๋อครับผมอยู่หน้าบ้านเหรอครับ โอเคครับเดี๋ยวผมออกไปรับครับโอเคโอเคครับผมแม่นั่ง
อะไร
เอาของก่อน
โอ้ยร้อน
นี่ก็นี่ไง
ใครมาส่งอะไรให้เนี่ยฮะ
ของใช้ในบ้านนี่ไงพ่อให้แอป Delivery ไปซื้อมา
พ่อให้ใครไปซื้อนะ
แอป Delivery ไง มันดีมากเลยนะเราไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าน้ำมันและที่สำคัญไม่ต้องเสี่ยงติดโควิดด้วย
ไม่เสี่ยงติดโควิดแหมพ่อที่พ่อไปรับของจากแอปไรเดอร์มาเนี่ยไม่เห็นฉีดสเปรย์สักอันเลยนะ
ใช่ อ้าวก็นี่ไง
เกินไปแล้วเกินไปแล้วที่กับแม่ทุกจุดตายแล้ว ใครโทรมาอีกแล้ว
ฮัลโหลครับ อ๋อถูกครับถูกครับอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับ3 ล้านเลยเหรอครับโอเคครับเดี๋ยวผมออกไปเอาครับผม
พ่อ
ครับ
ใช้เงินเก่งเกินนะไม่อยู่แป๊บเดียวสั่งเก่ง
นี่แม่พ่อได้ของครบเลยนะนี่ปกตินะเราต้องเดินไปซื้อร้านนั้นทีร้านนี้ทีแต่นี่ไม่ต้องสั่งทีเดียวได้ครบทุกร้าน
ครบเลย
จ้ะที่สำคัญนะพ่อใช้โปรซื้อด้วยนะ
ใช้โปรซื้อ
ใช่
ไหนไหนดูซิ โอ้โหพ่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันสบู่เหลวซีอิ๊วเกลือ พ่อ แม่เพิ่งซื้อของพวกนี้มาพ่อซื้อมาทำไมเนี่ยที่สำคัญนะแม่ซื้อมาในโปรลดราคาแล้วถูกกว่าพ่อแน่นอนถูกกว่าแน่นอน
อ๋อพ่อก็ไม่รู้ว่าแม่ซื้อมาแล้วก็พ่อก็สั่งมารวมๆกันนะมันก็ไม่แพงหรอก
ไม่แพง ไหนงั้นแม่ขอดูใบเสร็จหน่อยสิ
นั่นนี่จ้าแม่จ๋า
โอ้โห พ่อทำไมอ่ะใบเสร็จมันเยอะขนาดนี้อ่ะพ่อ
ก็พ่อก็จัดการให้มันครบๆไงพ่อสั่งไป2 รอบก็ได้มาตั้ง5 ล้านเลยนะแม่
พ่อแต่ว่าของพวกนี้นะแม่สามารถไปซื้อได้ทีเดียว ครบเลยนะแม่สามารถซื้อได้ทีเดียวครบไม่ต้องไปที่ไหนเลย
มันก็ไม่เหมือนกันแม่
ไม่เหมือนกัน ดีทุกอย่างเลยนะ โอ้โหพ่อ ค่าส่งแพงมาก300พ่อรู้ไหม เงิน300 บาทเนี่ยเติมน้ำมันเราใช้รถได้ตั้งหลายวัน และที่สำคัญของที่พ่อซื้อมาเนี่ย ร้านชำข้างๆบ้านเราก็มีเดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึง ไม่จำเป็นที่พ่อจะต้องไปใช้แอปสั่งเนี่ยแล้วก็เปลืองค่าส่งขนาดนี้มันเปลืองรู้ไหมพ่อ
แม่ใจเย็นๆก่อนเลยนะผมแม่ต้องใจเย็นๆก่อนเลยเพราะว่าพ่อมีสิ่งนี้ให้แม่พ่อรับรองว่าแม่ต้องหายโกรธพ่อทันทีเพราะว่า กับโปรโมชั่นสุดคุ้มนี้ที่ผมจะให้คุณก็คือ ลิปสติกสีแดงนี่ซื้อ1แถม1นี่พ่อให้แม่
ให้แม่เหรอ
ยิ้มเลยเป็นไงหายโกรธหายโกรธ
หายโกรธมากเลยแหละพ่อ
เป็นไงละสีแดงพ่อรู้แม่ชอบ
ขอบคุณพ่อมากเลยนะแต่ว่าแม่ก็มีเรื่องจะบอกพ่อเหมือนกันคือว่าแม่เนี่ยไม่ได้ทาปากมาเป็นปีๆแล้วพ่อ
ไม่เป็นไรจ้าแม่จ๋า
จะไม่ได้หรอลิปสติกที่พ่อเคยซื้อให้แม่เนี่ยแม่ก็ยังใช้ไม่หมดเลยมันเปลืองนี่ไปซื้อมาอีกแทนที่จะดีขึ้นซื้อมาอีก
มันโปรพ่อเห็นมันโปร
มันโปรเหรอใครโทรมาอีกแล้วใครโทรมาอีกแล้วฮะ ใคร
ครับ ส่งของ ไม่ฮะไม่
ส่งของ
เทคโนโลยีเนี่ยทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายขึ้นก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มันมากเกินไปจนเกินความจำเป็นแล้วเราก็อาจจะส่งผลเสียได้เช่นกัน เหมือนที่คุณพ่อเนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ยังไงล่ะครับ เพราะงั้นพี่ข้าว่าถ้าเราจะซื้อของเองนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วร้านค้าเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลเกินไป เราออกไปซื้อเองเนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ประหยัดเงินได้นะคะ แต่ห้ามประหยัดความปลอดภัยนะคะ อย่าลืมใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่เราจะต้องออกไปซื้อของนอกบ้านนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสของเราจากการเป็นโรคร้ายได้แล้วค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ แล้วคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้แอป Delivery แบบนี้ ทั้งด้านดีหรือว่าตอนที่ไม่ happy เนี่ยก็มาแชร์เรื่องราวของคุณทาง Facebook Fanpage TIC TAC TECH ได้นะครับ รับรองว่าเรื่องราวของคุณเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นอีกมาก ๆ เลยล่ะครับ เพราะเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องเล็ก รู้จักใช้อย่างเดียวไม่พอต้องขอรู้เท่าทันด้วย จะทันสมัยและก็ปลอดภัยทั้งครอบครัวแน่นอนครับ
สัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาไปพบกับเรื่องของการแสดงความคิดเห็นหลังการใช้งาน หรือใช้บริการสิ่งต่างๆ ในโลกออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันว่าการเขียนรีวิวนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมกันนะคะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยีสวัสดีคร
TIC TAC TECH เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ
ับ บ๊ายบาย